ตอนนี้น้องแอมกำลังกินแตงค่ะ เล่นแมวไปด้วยค่ะ แอมเก่งมากค่ะ น้องแอมเก่งมากค่ะ กินแตงใหญ่เลย กินแตงอีกเร็ว น้องแอม กินแตงอีกลูก อ้ำเร็ว ผักผลไม้ที่น้องแอมกินได้คือแตงกวาค่ะ เกมที่น้องแอมชอบเล่นคุกกี้รันค่ะ กับน้องแมว
แมวทอม
น้องแมวทอมค่ะ น้องแอมมองกล้องย่าสิคะ ยิ้มหวานด้วยค่ะ กินแตงให้ย่าดูนะคะ โอ้โห ทิ่มใหญ่เลย แล้วน้องแอมก็ถนัดซ้ายด้วยค่ะ นั่นแน่ เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ตบมือค่ะ ตบมือ
ยิ้มหวานน่ะ
แมวกินแตงกับน้องแอมไหมคะ ป้าต่ายก็นอนอยู่ข้างๆนี่แหละ โป๊ใหญ่เลย <laughs>